กูได้ด้วย ไกลไปไกลไปตัวกู นี่เป็นไงหนึ่งศพปะโคตรเท่เอาไงต่อเอาไงต่อเอาเอายิงมั่วไปหนึ่งทีเอาเอาเอาควักปืนมายิงเอา reload เอา เออเฮียยิงโดนด้วย เอาครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เรากลับอยู่เกมที่ทุกคนรอคอยนะผมซึ่งผมไม่รอคอยแล้วว่าผมเบื่อขี้หน้าแม่งเต็มทนแล้วผมสำหรับเกม Call of Duty นะผม ซึ่งภาคหน้าไม่เล่นแล้วเว้ยไม่ซื้อด้วยน่าจะนะ วันนี้เรากลับอยู่เกม Call of Duty ผมซึ่งวันนี้ผมผมจะมาทำปืนที่มันควรทำตั้งแต่ชาติที่แล้วนะผมนั่นก็คือปืน Battle Pass นะครับผมกระบอกที่หนึ่งเลยนะผมใน tier สิบห้านั่นก็คือปืน EM2 นะครับผมวู้ฮู้ ซึ่งปืนกระบอกนี้ผมมีความสามารถพิเศษนะก็คือไม่ได้ความสามารถพิเศษมีข้อพิเศษก็คือเป็น scope ให้เลยนะ นี่ ซึ่ง scope มันจะเป็นไงอย่าไปดูในเกมนะครับผมซึ่งปืนกระบอกนี้ผมบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างแจ่มจันนะแต่ว่ามันแพ้พวกปืนระยะประชิดนะผมเพราะว่า fire rate มันค่อนข้างต่ำนะ ส่วนของแต่งนะครับผมของแต่งผมจะใช้ประมาณนี้เลยนะผมนี่ จะใช้ประมาณนี้นะแต่ว่าผมก็จะปรับเปลี่ยนตรงเอ่อศูนย์เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็บางทีก็เบื่อ เอ่อศูนย์ที่เขาให้มาผมเพราะว่ามันมองยากอะง่ายๆ easy ปืนนี้ สำหรับปืนนี้จะเป็นไงผมไปดูในเกมนะผมแล้วก็ขอสภาพอย่างนะว่าผมมาเล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะผมดู Battle Pass เพิ่งถึง tier ที่หกสิบผมเหลือเวลาแค่ยี่สิบเอ็ดวันเท่านั้น ก็ <laughs> หลายคนอาจจะเก็บเต็มมาแล้วแต่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ มันก็ไม่มีอะไรมากผมมันเป็นอะไรที่ง่ายเรียบง่ายแล้วก็ง่ายนิดเดียวผม ขี้เกียจครับ โอเคมาดูในเกมครับผม เดี๋ยว กูเพิ่งกดเข้ามาทำไม สลับฝั่งโอ้แล้วดูเลเวลฝั่งนู้นครับผมสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย สองร้อยเย็ดเคชีวิตมึงทำอะไรกันนะไม่มีอะไรทำกันแล้วเหรอ
Losing A.
แหมกูวางระเบิดไม่ได้เลย ฮ่า ดักแม่งนะไอ้เหี้ย โดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เฮ้ยเขาเทรนทีมกันดีจังวะมึงคอสไฟอ่ะมึงคอสไฟอ่ะ เฮ้ยทำไมมึงพุดก็ออกดูดิมันโผล่มาพร้อมกันนะกูจะยิงทันไหมเอ้า timing มึงดีอย่างวะมึงเป็นใครเนี่ยหน่วยซิลเหรอ ต้องมีคนมาเชื่อผมดิ กูจะเล่นลูกซองแล้วไม่เอาไม่เอา มาดิมาดิ
Losing B.
ดักกูดักบอกเลยแบบนี้กูดัก กูดัก ฮัลโหล เอ้า ชิบไปไหนกันหมดเนี่ย Fuck โดนกูโดนกูกูเช่าทำเข้าทำ เอ้าไปไหนหมดวะ เฮ้ยไม่มีใครใช้ซอยนี้เลยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ฮัลโหล เฮ้ยไม่มีใครใช้ซอยนี้เลยเหรอ
Losing Bravo.
นี่มันซอยยอดฮิตเลยนะเว้ย เอาดิดักยิงทั้งวันนะเอา
We've pulled ahead.
ที่เขารู้แกแล้วเราเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมผมว่าเขาวิ่งมาอีกเว้ยเขาจะหัวร้อนแบบ ว่าไอ้เฮียนี่มึงขี้ดักเหรอใช่กูขี้ดัก อ้าว ฮ่า โดนกูเฮียกูคือเดอะขี้แคมป์ แล้วอันนี้รอบนี้เราจะไฟเขาเราจะดักดักลึก เฮ้ย ไปละบาย
Taking Charlie. Losing B.
ไอ้เหี้ยทั้งวัน เฮ้ยมาไง เฮ้ยมันวิ่งตามมาเลย What the fuck กูปักฟิวใหม่ทำไมมองไม่เห็นวะอ้าว What the fuck Oh my god map ใหม่ อู้ map สวนสัตว์ The Zoo ว้าวว้าวว้าว แล้วก็ผมเปลี่ยนเอ่อของแต่งปืนนิดหน่อยนะ เฮ้ย map นี้มัน kill confirm เนี่ย ดักยิงกูดักยิงกูดักยิง กูเก่งที่มืด เก่งที่แคบ เฮ้ย shit
Fuck, they're just camping.
เฮ้ย ไปแชมป์ อ้ายกูได้ใส่เลเซอร์มาเมื่อกี้มันตัวจัดเดทตัวเฮียอะไรวะไอ้รัฐไอ้ไอ้ตำรวจนั่นน่ะ skin ใหม่เหรอ โคตรเท่เลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเล่า เฮ้ยผมลืมดู ping ผมดู ping ผมเนี่ยร้อยสี่สิบ เชี่ย กูจะเล่นไงไหวเนี่ยร้อยสี่สิบนะ เกินไป <laughs> ยิงไม่โดนกูไปแล้วไม่เจอกันอีกตัวหนึ่งอะ เกี่ยวสองร้อยเมตร ปิงร้อยสี่สิบเลยอะดูดิดูปิงดิ โหรู้สึกแบบ
Spy plane inbound.
เนี่ยมัน delay อะนิดหน่อย แต่มันก็ delay ป่ะวะ เฮียมึงอย่ามาสไลด์ทางข้างหูสินะแรม แมปเวนนี่มันอะไรกัน กูอยู่ไหนเนี่ย เอาทางนี้เอาทางนี้ขึ้นได้ด้วยเหรอ เฮ้ยตูดคนตูดคน มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่โดนกูแน่ อ้าว ไอ้
Whoa.
Calm down bro calm down
Oh my god.
Oh my god Calm down bro calm down เชี่ยยิงไม่โดน โดนแน่มึงอะตัวบินเลยขึ้นมาตัวบินเลย เฮ้ย
Are you fucking shocker?
อายุ ไอ้เหี้ยโมแต่เหม่อเหี้ยเมื่อกี้ผมเหม่อ เดี๋ยว กูยิงไปแล้วทำไมไม่ออก อ้าว โอ้โห ไอ้เฮียลื่น เฮ้ย Why What the กูตาฝาดบอนี่
Hardpoint contested. Testing hardpoint.
ใจเย็นให้กู reload โอ้เยอะไปหมดเลยหน้าหลังซ้ายขวาบวกบวกบนล่างขึ้นขวาซ้ายขวา A B A B ถุย ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ แบบแบบเฮ้ยไม่ตายได้ไง
Hardpoint contested.
แบบ แบบ อยู่ได้กูแข็งมาก กูแข็งมาก แข็งมาก
Hardpoint identified.
กระสุนหมดอ่ะ
Hostiles have the hardpoint.
กระสุนหมดอ่ะ อืม <laughs> ไอ้เหี้ยมันโดนระเบิดตัวเองไอ้เหี้ย What
Victory's close. Make the C I A proud. Contesting hardpoint. We've lost the hardpoint. Hardpoint locked down. Contesting hardpoint. Lost the hardpoint.
เห็นโลกไก
Hardpoint locked down.
โอเคหลังแตก
Hardpoint located. Hardpoint locked down.
เห็นโลกไงเห็นโลกไง
Hardpoint contested.
ไอสัตว์ระเบิดอยู่ตรงเล็บขบตีนเลย กูหนียังไงอะไม่มีฮิวแล้วด้วยดู
แกงมาก
Contacts.
เห็นโลกไงโอ้ไกลไป
Hardpoint is secure.
แบม แบม แบมอ่ะกูยิงมั่วได้สี่เฉย แบมได้ห้าอีกเอา เพราะยิงไม่ทัน
Sit rep. Enemy attack helo above.
เออ
Located. Hostiles have the hard point.
เกินไป นวงเกินไป อืมกูโถมอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยอยากได้อะเอาไปเลย ทำดาว เนี่ยมึงจะอะไรขนาดนั้นวะ
Artillery targeting detected. Artillery inbound.
โอ้กู reload อยู่ กูได้ด้วย ไกลไปไกลไปตัวกู นี่เป็นไงหนึ่งศพไป โคตรเท่เอาไงต่อเอาไงต่อเอาเอายิงมั่วไปหนึ่งทีเอาเอาเอาควักปืนมายิงเอา reload เอา เออเฮียยิงโดนด้วย โอเคผมก็จบไปสำหรับเกม Call of Duty สำหรับเอ่อปืน EM2 นะผมเป็นไงบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจแบบอย่างมหาศาลให้ผมเลยนะจะได้มีแรงไม่ขี้เกียจอีกต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ ขอตัวกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนผมคลิปต่อไปจะเป็นปืนอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ซับแนวกูด้วยสด
Piss off, you bloody pikers.